เอาครับพี่น้องใส่งามๆครับผมสำหรับหมายแก่งน้ำต้อนครับยอดครับครับพี่น้องนานานักตกปลา วันนี้ก็มาพบพ้อกับผมบ่าวต้อมหาเลาะตกปลาคือเก่าครับพี่น้อง มื้อนี้พาพี่พาน้องมาออกหมายอยู่ขอนแก่นครับ หมายนี้ก็มีชื่อว่าแก่งน้ำต้อนครับ อ่ามานํกันกับพ่อดุลสองคนมื้อนี้ก็คอยติดตามเบิ่งเนาะว่าเปิดหมายใหม่ออกหมายใหม่จะมีผลงานบ่อยู่แก่งน้ำต้อน แต่ว่าแก่งน้ำต้อนนี่ปีที่แล้วเพิ่นมาดำยิงอยู่ครับ อ่าเพิ่นก็ได้ปลาหลายอยู่เป็นปลายี่สกมีแต่ไซงามๆครับ บางสี่ห้ามื้อที่แล้วที่ที่แล้วก็เพิ่นมาเล่นหน้าดินเพิ่นก็ได้ปลายี่สกอยู่ เอาคอยเบิ่งเนาะครับว่ามื้อนี้บ่าวต้อมกับพ่อดุลจะมีผลงานบ่เดี๋ยวพาเบิ่งบรรยากาศของหมายเลยครับโอเคครับลุยเลยครับ นี่แหละครับพี่น้อง บรรยากาศของหมายอ่างเก็บน้ำแก่งน้ำต้อนมานะ มานำกันกับพ่อดุลพ่อดุลลงเบ็ดแล้วเรามาฮอดแต่มื้อเช้าครับ นี่ครับพี่น้องก็มีนานาเพิ่นมาเล่นอยู่ฝั่งทางพี่ คนเล่นหลายอยู่มื้อนี้ มันมันย้อนแสงโอเคครับเดี๋ยวลงเบ็ดเลยเนาะครับเนาะตอนนี้เวลากะ เจ็ดโมงครึ่งกับแปดโมงแล้วล่ะจะได้ลงเบ็ดแล้วครับโอเคครับลุยเลยครับผม มีเลือกเครื่องเนาะเนาะ อยู่ดีเขาใส่แต่เลือกเครื่องแบบว่าพอ เขาไว้ใส่เลือกให้ ลงเบ็ดครบแล้วครับคอยติดตามชมงานเลยนะครับว่ามื้อนี้บ่าวต้อมจะมีผลงานบ่ครับ
ก็ว่า
โอ
สบายมีแต่บอกไง
้ โถ
น้ำเลือกปลามันจะออกมาจากหันนี่แม่ว่า
ครับ
มันจะขึ้นมาจากน้ำเลือกมาหากินน้ำตื้นเนาะ
แม่นอยู่
ตอนนี้มันจะอวยขึ้นไปที่เนี่ยเห็นว่ามันจะอวยขึ้นไปหานะว่างมันนั่นจ้ะ
ครับผม
นี่
โอ้สุดยอดเลยว่ะ
มันสบายที่มันยังบ่ทันได้โต
โอ้ของจริง
อาจารย์มาแม่อาจารย์ข้างหน้า
มันเอียงมันเอียงไปเขาพูดแล้วเด้ มันก็จะข้ามไปบ่
มันสิไปป้าจอคือเก่าบ่
ไม่ค่อยดึงง่ายแล้วเนาะ
เออแล้วมันมาแล้ว
ย่างพี่อาจารย์ย่างพี่ อาจารย์ยังมาขามาสูงๆขามาเอ็นนะแผ่ขามาปีนี้แพ้แล้วก็ขามาปีละ
ฮะ
มัน
มันคือมักแต่ป้า
ของแล้วครับของแล้วครับของแล้วครับผมของแล้วของแล้วของแล้ว ของแล้วครับ
ของมันของมันควมมาได้นะ
จะเชิดจะเชิดเขามาพี่แล้ว
ครับ
ต้องมาทั้งพี่ทั้งเก่าแผลมันควมต้นไม้มาได้
อ่า
เปล่าได้อาจารย์มาของไม่ทุ่มนี่แล้ว
เตี้ย
ยังพี่รอดจานยังพี่รอด
อาจารย์ขามาพี่เลย
ขามอะไรวะครับ
ว่าไงมันของ
ยกเบสถึง
ครับว่าไงมันของ
ของบ่
ของครับของน่ะ
ของครับของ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  มันมาพี่เลยได้ครับนี่ปลานี่
เนี่ยเนี่ยอาจารย์จ้อๆเนี่ย
ยังว่า
นี่มาแล้วมาแล้ว
มา
แล้วเนี่ย
ไปตากันเถิดลงดักเลย
แล้วมาแล้วมาแล้ว
ครับ
ปล่อยเอ็นมาเลยครับ
โอ้
ก็น้อยหรอกครับอาจารย์
ปาดโถ
เดี๋ยวเดี๋ยวจะฝ่าจะฝ่าใจเย็นใจเย็น
อืดแนวตาเกือบบนหลุม
อ่า เอ
ลาก้ลากลาก
อ่าโถ
ย วู้
แหมสุดยอดเลยครับ
โอ้ครับ
อ่ะ
ปาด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 
มา
สิบ
อ้วน
เกือบเกือบเฮ้ยสิบเลยพวกนี่
ชิป นี่ละชิปละนี่พ่อเนี่ยมันอ้วน
ผม
ปาดสุดยอดเลยครับ
ผมต้องถ่ายรูปไปประชาสัมพันธ์
ถ่ายรูปอาจารย์ค่ะ
ปล่อยอาจารย์มันเนี่ย
ผมสิโฆษณาขายเนี่ย
อืม
อืม
เอา
คัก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 
จะฝ่าอาจารย์น้ำจีสะพัดที่มือเจ้าจะฝ่าเอาขึ้นมาเยอะน้อยก็เอาขึ้นมาเยอะน้อยหามา
สุดยอดแล้วครับ สัมพ่ออัด
เออไปเบ็ดตาเบ็ดปลา โอ้ยสภาพมันดึงยากมัน มันคลองกัน
หนึ่งกันคนหนึ่ง
ข่าวมันนี่มันน้ำตัวนี้อืม
เอาข่าวอะไรมานั่งหน่อยมึงช่วยกัน ชี้ผู้ดอก
ครับ
อืม
อ่าสุดยอดเลยครับ
เออ
หมุนอะไรเนี่ย
สุดยอดเลยสุดยอดเลย
เดี๋ยวฉันนี่โอเคแล้วอาจารย์
ครับโอ้ยโอเคเลยยาย
โอเคแล้วเนี่ยสิบอยู่แล้วมันนักมันอ้วน
เดี๋ยว ผมเอาอัน
ครับ
ขึ้นอย่างเนี่ยจะเห็นคนอ่ะ
ครับผมแมนอ้วนครับ
กล้อง
ยกกันยังไม่อยากขึ้นอยู่
รูปกัน
ไปรวบกันเอาไว้นี่ว่างไว้ก่อน
ตั้งนี้ ตั้งนี้เจ้าไปหาป้าเนี่ยนั่นที่สกปรกคุณ
โอ
ผมจะออกไป
ไปป้าหยา
้
โฆษณาขายเหยื่อ
เบาเว้ยเอาทุกอย่างทุกอัน
เอาเอาเอา
ครับ สิบสิบครับ
โอ้ยนี่เด็กเด็กชิดโคบดีนี่เขาซีนเขาแล
ครับผม
สิบอยู่แล้วเนี่ย
อ่า
ต้องห่วงดอกปันเนี่ยระดับเนี่ย
อ่า
โอ้ยถึงเรื่องแล้วเนี่ย ว่าถึงเรื่อง รับอยู่แล้ว ไป
มาแล้วมาแล้วมาแล
ตัวแรก้
วโอ้โห
บอลของกี่ได้
ตัวแรกของชีวิต กระโหครับพี่น้องใส่งามๆครับผม สำหรับไม้แกงน้ำตอนครับสุดยอดแล้วครับครับพี่น้อง ตอนนี้ก็ เวลาบ่ายสองโมงนะครับพี่น้อง แต่ว่าลมมันแห้งโพดก็เลยปรึกษากับพ่อดุลว่าจะเก็บเบ็ดแล้วล่ะเพราะลมแห้งลมแห้งคักดีครับพี่น้อง ขึ้นขึ้นเขามาฟังทางบ่าวต้อมครับพ่อดุล ก็เลยสิได้เก็บเบ็ดกลับแล้วล่ะก็มีผลงานอยู่เป็น ปลากระโหนะครับพี่น้องแต้มเดียวแล้วก็ ข้างๆกันเพิ่นก็ได้ยี่สกใส่ประมาณแปดเก้าโลนี่ตัวหนึ่งครับพี่น้อง โอเคครับหลังจากนี้เราก็จะได้เก็บเบ็ดกลับบ้านแล้วล่ะครับเดี๋ยวคลิปหน้าจะค่อยว่ากันไหมนะครับเนาะสำหรับมื้อนี้ก็อำลาพี่อำลาน้องสำนีนะครับสวัสดีครับผมไปเบิ่งผลงานปลาร่วมครับพี่น้อง ลงผลงานปลาแล้วครับปลาเนี่ย
โอ้
เนี่ยขึ้น
ไปว่าสิมาเอาปลาที่ตกไงก็ได้ เราอยู่บุญคุยเขาก็เนาะเนี่ย
<laughs> พอดุลว่าไปเอาปลา อีสุกใหญ่อยู่บึงกุยก็ได้หรอกพะนะเราว่า มาอยู่แก่งน้ำตอนบ่ได้ อ๋อ เอ้ นี่นะครับพี่น้อง อ่ะ กะโหครับ มันมันอยู่ดอกมันนี่ก็มีผลงานอยู่ หนึ่งแต้มอยู่ครับพี่น้อง สำหรับมื้อนี้อำลาพี่ลาน้องสำนี้นะครับผมสวัสดีครับ เอา อย่า คืน มันเป็นอุปสรรคคือกันนะพี่น้อง โอเคครับผม